สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้อง Walk with กอลอ ทุกคนคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
วันนี้นะคะมันคือการเจอกันแบบ
คลิปอะไรวะ สาระมันคืออะไรวะ
unplanned มากๆ รู้แค่เราจะมาเจอกันเนาะ
ใช่
แต่บอกนครปฐม
ดังนั้นในทุกๆสถานที่ที่เราจะ
ใช่
เอางี้
ไป
เราไปไหนก็ได้แต่จบด้วยนครปฐม
โอเค
ใช่
โอเคกูได้ยินสาย
ใช่
แล้ว
มันฟังแล้วกูงงแล้ว
โอเค คอนเซปต์วันนี้นะคะ คิดไปเอ้ยคนนี้ยังไม่ได้แนะนำตัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใคร
Energy Boost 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 สีตองนะคะ วันนี้ Walk with กอลอ ก็คือเดี๋ยวเรานะคะก็จะคิดชื่อสถานที่ที่เราจะไปเนาะคนละหนึ่งชื่อ แล้ว เราจะทำการหมุนวงล้อนะคะ เสี่ยงโชคว่าเราจะได้ไปไหนนะคะ ไปดูกัน
เย่คือร้านอะไร
ตอนนี้นะคะทุกคน
เป็นเหมือนอาหารตามสั่ง
เรา
หรือไปต่อง
กำลังจะ
เต็มโต๊ะไหมล่ะ
ไม่
เริ่มจุดแรกของทริปด้วยการหาข้าวกินนะคะ
ต่องเต็มโต๊ะไหมล่ะ
จุด
ไม่ได้ไม่มีจะไม่
ที่เราจะไปกินก็คือโซนราชพฤกษ์นะคะณจุดนี้เรากำลังหา
หรือรอบเหรอ
เปล่า ต่องเต็มโต๊ะ
ไม่แต่ต่องเต็มโต๊ะก็มี
ไม่ทุกคนต้องเลือกกันไง
ต่องเต็มโต๊ะมันจะเป็น
The Circle
ที่มาจาก ภาคเหนือ
The Circle น่าจะเปิด 10 โมงกว่า
open air เสร็จเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเปิดยัง
โอกาจู
เผ็ดเปิดกี่โมง
มา
มา
ได้มา2 ร้านแหละ
งั้นก็ไปเดอะเซอร์เคิลเลยจบ
ต่องอะไร
ต่องริมทาง
ต่องริมทางเธอทำวงล้อเลยค่ะ
แต่แป๊บนึงว่ามีอะไรอีก
วันนี้ ให้คุกกี้ทำนายนะคะ
ที่ทำอะไรกัน
ไปอยากกินเผ็ด
ขอให้ได้
จบ
ขอให้ได้เผ็ดๆสิ
งั้นก็ไปกินเผ็ด
เดี๋ยวมันจะผิดคอนเซปต์นะ
ไม่แล้วเราจะ
ใช่
คนวันนี้นะคะก็เป็นการ
อะไร คนนี้เรียกใคร
ทุกคนคือใครมั่ง
เรียกทุกคนเพื่อนๆในโซเชียลไง
คือเราเลย ทุกคน ทุกคน ทุกคนข้างนอกทุกคนเพื่อนเยอะเลย
โคตรแย่
เฮ้ยทำไมเขามาตกใจ ว่าเป็นอะไรกัน
ก็คือวันนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวกันของพวกเรา3 คน ก็หลังจากที่แยกย้ายกันไปประสาทแดง และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านเพชรเพชร น้ำจิ้มมะเขือเปราะ แต่ขอหน้ามึง มาอึกเหมือนสะอึกไหม ไม่มีสาระ สวัสดีค่ะหลังจากที่เราอิ่มกันแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่
เดินตามไม่ได้เลย
<laughs> ตอนนี้ก็คือ เดินสาย
มี
บุญนะคะ
อาหาร
ใช่ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชื่อวัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะคะตอนนี้ได้ นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็อ่านรีวิวมาว่า จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ต้องเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดหนึ่ง ทำอะไรกันคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเซียมซีนะคะมาดูกันว่าจะซื้อเลขเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย ไม่มีขายลอตเตอรี่นะคะ งวดนี้ต้องมาค่ะ อุ้ยอันนั้นไม่มีเลขไหนไม่มี นี้นะคะ วัน เดี๋ยวดูนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ16วันที่16นี้เตรียมตัวเรียกเจเล้งได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นสถานการณ์ยืนอ่านผลเซียมซีนะคะก่อนที่จะไปซื้อเลขหน่อย
จะเข้าพิธีลงยา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดที่2แล้วนะคะอันนี้คือท่าโบกรถ ของพี่รปภ วัดที่2นะคะ วัดศรีสะทอง มาไหว้พระราหูกันไปกันเลย นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของการมาไหว้ ขอพรจากพระราหูที่วัด ศรีสะทองนครปฐมนะคะเดี๋ยวขอตัวไปไหว้ก่อนนะคะทุกคน นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึง ตัวเมืองนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการมาอุ๊ยหัวเปิด เราก็จะมาเยี่ยมเพื่อนรักเพื่อนเลิฟหนึ่งคนนะคะ
ใครหรอ
เศรษฐีร้านยาท่านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นใครไปกันเลย นี่ มาดูกันนะคะ
แวะมาแวะซื้อ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงท่านหนึ่ง อุ๊ยปิด
ไม่ใครอ่ะ
เราคือยังไงเจ้าของก็คือเจ้าของร้านเดินหายเข้าไปในร้านเลยนะ เจ้าของร้านก็คือเดินหายไปเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึง ไหนคะ
วิ
ถึง
คิดว่า
โอ๊ยโอ๊ยรถอะไร นี่นะคะก็เป็น
ไหนดูบรรยากาศเลย
เป็นพื้นที่ที่เราอยู่กันมา ร่วม6 ถึง 7 ปีเลยนะคะทุกคนดู
อยู่จนแก่
อยู่จนแก่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีรถไอ้นี้ด้วยนะอยู่
อุ้ยขอซูมหน่อยน้องรถรางสมัยเราไม่มีนะคะ
เอา อ๋อ
โอ้ยตายละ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 
อ๋อนี่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรแล้วนะโรงอาหารชื่อเพชรช็อป
ทำถนนเยอะแยะ Pet shop ใช่ที่ไม่ได้แปลว่าอาหารหมานะ
เพชรช็อป
อุ้ยมี Dairy Queen ด้วย
โอ้ย
สิงกูเลยป่ะโทรศัพท์ อุ้ยมีเซเว่นแล้ว
โอ้ยเซเว่น
อ๋อเซเว่นก็มีเหรอ
มันมีแต่อันนี้อันใหม่นะคะทุกคน
อุ้ยแต่มีอันนี้เยอะ
เอ้ยอันนี้คือคณะวิทย์มันอุ้ยปิดปรับปรุงตรงนี้เมื่อก่อนชอบมานั่งสิงตรงนี้นะคะทุกคน
สิงอะไร
มานั่งกับเด็กวิทยานะคะ ว้าย แต่ว่าไปใต้ตึกวิทย์วะบ่อยกว่าค่ะ ส่วนคณะของเรา
ยังไม่ได้ผ่าน
เอ้ยมันต้องเข้าซอยไปนะคะทุกคนเลยแล้วอันนี้คือ คณะอักษร
จะผ่านหรอ
ไม่ผ่านก็ได้
นี่ไงเห็นป้ายไหม
ไหน
คณะเภสัชศา
เภสัชศาสตร์
สตร์
นี่ตรงนี้แอบเห็นนิดนึง
อยู่ตรงนั้นอุ้ย ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นละ
ตรงนี้ตึกกระทะเป็นอาคารเรียนรวม
อุ้ยกระทะที่เก่าที่คุ้นเค
อ๋อมี U Store ตรงนี้ด้วยนะแต่ก่อนมันเป็นที่นั่งกินข้าว
ย
ยิวเลยนะคะ
จริง
U Store
อุ้ยอันนี้คือโรงอาหารประจำ
โรงอาหารอันนี้เรียกว่าอะไรนะยู
ของ ลืมเหมือนกันอะ
เออลืมว่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้กินข้าว
นี่นะคะคือชอบ โดดแลบนะคะมานั่งกินข้าวตรงนี้
แรงมาก
แรงมาก
โดดหลับได้ด้วยเหรอ
โดดก็คือรีบทำแล้วก็รีบออกมากินข้าวนะคะอุ๊ยอาจารย์จะผ่านมาฟังไหมคะขอโทษนะคะ
อันนี้สระแก้วสระแก้ว
สระแก้วนะคะตอนนี้คือ
ไปจัง
น้องเขาแบบตัวใหญ่แล้วก็เยอะมากค่ะ
ของอะไร น้องค่ะ
น้องวรนุชอ่ะเขาตัวใหญ่ขึ้นมากมีพัฒนาการอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มีที่ให้ต้นไม้อยู่มากกว่า
อุ้ยมีแบบเสาเป็นสีสีด้วยนะคะทุกคน เสาอะไรเนี่ย
ใหญ่ไม่บอกใหญ่
ถ้าเลือกได้อยากมาอยู่ศิลปากรไหมคะ ได้ค่ะ
น่าสนใจมากเลย
ชอบอะไรของศิลปากรคะ
ชอบเสาสี
ดูกล้องด้วยค่ะ
สี่
ช่วยดูกล้องด้วยค่ะ
ชอบสีเขียว
ชอบ อ๋อ โอเค
นั่นค่ะนั่นค่ะป้ายมหาวิทยาลัย
โอเค นี่นะคะว่าขอสอบถามนะคะถ้าพี่มนิวเลือกได้อยากมาเรียนที่มศิลปากรไหมคะ
ดูเป็นคล้ายๆเหมือน
ตอบว่าไม่
ทำไมคะ
ถ้าเลือกได้จะไม่เจอเราตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่มาเรียนศิลปากรอ่ะถ้าเลือกได้ก็จะไม่อยากรู้จักใคร
ทำไมคะ สายหัวดุกดิกดุกดิกนะคะ คุณปตอคะถ้าเลือกได้คุณยังจะคงเป็นศิษย์ศิลปากรอยู่ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปากรเนี่ยให้มากกว่าความรู้นะฮะแล้วก็วิชาชีพที่เราได้มา รวมไปถึงศิลปะต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็คือเกิดจากศิลปากรฮะ
โอ้ my god
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
ก่อนนะประชาชนครับ
<laughs> ก็คือการได้มาเจอกับ Gimleng นี่ไงฮะ
โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ดีจัง ตัวใหญ่
ทุกคนหลังจากที่เราไป้เยี่ยม
ถึงแล วค่ะ
มหาลัยกันแล้วนะคะตอนนี้กิจกรรมต่อไปของเราก็คื
ถ่ายอยู่เหรอทำไมไม่แจ้ง
ออะไรคะทุกคน เล่นบอร์ดเกมกันไปเลย
เล่นบอร์ดเกมจ้า ลงยาแล้ว
นี่นะคะ ชื่อเวลาลองเล่นนะคะทุกคน
เวลาลงเล่นลองเล่น
อ้าว เวลาลงเล่น
ครับเวลา
โอเคนี่นะคะก็จะเป็น ร้านบอร์ดเกมราคานะคะ จะไปดูกันนะคะว่าเราจะเล่นอะไรกันอุ๊ยเราต้องจองก่อนปะ
ต้องไปหาที่มัน
นี่ อันนี้คือเกมอะไรคะ
อันนี้เฟอร์แนนซ์ครับ
เฟอร์แนนซ์เป็นยังไงคะ
เป็นแบบสร้าง เป็นยุคของ สร้างอาณานิคมของอังกฤษที่แบบยุคอุตสาหกรรมของอังกฤษ
คนเราจะไป
มันมีความรู้นะ
อุ้ยเราต้องไปเล่นบอร์ดเกมจะมาแบบ ไม่จะมาแบบสมองโล่งๆไม่ได้นะคะทุกคน
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ต้องคิดวิเคราะห์
อะไรประมาณนี้ครับจริงๆอย่าง
แยกแยะเป็นนะคะทุกคนเราต้องมีความรู้ ถูกต้องนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเลือกเกมอะไรนะคะกันค่ะ
อย่างแรกก่อนเลยนะครับกฎเหล็กเลยก็คือต่อให้มาด้วยกันต่อให้คู่แฟนคู่อะไรห้ามเปิดการ์ดให้เขาดู
อืม ไม่ยังจำไพ่ไม่ได้ ไม่แกะกับมือทางไหนมันใช่หรือเปล่า ทำไมเพื่อนคือแบบ
เจอฉันขึ้นมา แป๊บนึงขออนุญาตมึงไปตัดเล็บเลย แล้วชนะแล้ว
เป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะทุกคน
ตัวเองจับก็คือแบบจับไม่ได้จับอะไรเลย โคตรยาวดูดิ
ก็เลยหยิบ
รำคาญ
ไป
เอาไปเถอะสามใบ ถ้าจะมีความสุขมากก็ปล่อยเข้าไปนะคะทุกคน
นี้นะคะเราก็จะจบท้ายทริปนครปฐมด้วยหมูกระทะนะคะเจ้าเด็ด ดิ เย่ ยู ทำหน้าแบบ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ
เผ็ดไง
นี่นะคะ สมาชิกของเรานะคะ
บ้านเหรอ
Enjoy eating สุดๆ feel เหมือนให้ feel เหมือนกินหมูกระทะที่บ้านนะคะตอนนี้
หรอ ที่บ้านมีต้นอันนี้
ใช่ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
โหลโหล
อะไรนะ
ไม่โบ
เอาดีๆ
ชื่อเหมือนนายกคนเก่า
อุ๊ย
พิสิทธิ์เหรอ
อุ๊ย
ไม่ใช่ผิด ให้เดาฮะ
ทักษิณแน่เลย
ผิด
อุ๊ย
อานันต์ปัญญารชุน
มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า
อุ๊ย
อันนี้ฟิวจิ
อันนี้ก็เริ่ม ตืด ก็คือร้านนี้นะคะค่ะชื่อว่า ตู่เหรอ ตู่ อ๋อตู่น้อยหมูกระทะนะคะทุกคนก็แวะมากินกันได้นะคะก็จะให้ feel หมูกระทะนะคะมันก็ต้องเมือกนะคะต้องทำใจในการกินหมูกระทะสำหรับทริปนครปฐมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย โอ้ my god อุ๊ย subject ขออนุญาตได้ไหมคะ อุ้ยแม่หมอขออนุญาตแล้วนะคะแต่คนนี้ไม่อนุญาตค่ะ จริงค่ะ ทุกคนคะหลังจากกินหมูกระทะกันแล้วนะคะเราก็กำลังจะกลับกรุงเทพแต่ว่าก็ต้องมาแวะซื้ออะไรนะคะ
ซื้อผัดไทยทรงเครื่องครับ
ใช่เจ้าเด็ดนะคะร้านนี้
เจ้าดังมาก
ใช่แล้วเราอ่ะก็ได้เป็นคิวสุดท้ายนะคะเกือบไม่ได้กินค่ะทุกคน
ใช่ ใช่
ทุกคนคะผัดไทยนะคะ ก็จะอยู่ตรงแยกองค์พระเลยนะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าฝั่งไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองวนดูนะคะ นี่องค์พระอยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ร้านผัดไทยนะคะ เขาจะมีชื่อร้านธงชัยโทรทัศน์นะคะ นี่กลางคืนเขาก็จะตั้งโต๊ะขายอย่างนี้นะคะ มีความ เก่าแก่เนาะใช้คำนี้ก็เดี๋ยวลองชิมนะคะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปค่ะทุกคน